ครับ สวัสดีครับ อ่า เราก็มายามแล้วเนาะครับ ฮอดเช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งวัยรุ่นแต่ละอันครับว่า มันสิได้หลายบ่เนาะ มันสิมีอันใดที่ถูกบ่ อันแรกครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ อันแรกเป็นจั่งใดแหน่น้อ
ถือว่า
อันแรกเงียบกริบนะ อันแรกเงียบกริบ เทถิ้มครับตามสเต็ป ก็ล้างไว้ทีนี้
เย็นเลยนะ
เดี๋ยวเรามาเบิ่งอันที่สองครับ อันที่สองครับสิเป็นจั่งใดแหน่ บาดนี้ ปึ๊บ โล่งครับ อันที่สองก็โล่ง
สามกันโล่ง
อันที่สามบาดนี้ ทีนี้ก็ใส่ไปหาครับ ทางพู้นอีกสาม
ลงเย็น
สงสัยแถวนี้บ่มีอะ
ถือว่า
ต้องมีสักอันหนึ่งอะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งฝั่งทางนี้นะครับ ลุ้นทุกอันนะ ลุ้นทุกอัน
หน่อยนี่
อันนี้ก็บ่มีครับ
เย็นก็มีนะ
หม้องเป็นตามีก็บ่มี หม้องนี้สาม แล้วก็หม้องหั้นอีกอันหนึ่งอะ หมอกเต็มขาอยู่ครับ
ถือมันดี
อันนี้อันหนึ่งครับ
เป่าครับ
ว่างเปล่าครับผม อันที่สี่ครับว่างเปล่าเนาะ อืม เสียงหยังน้อหั้น อันที่สี่ว่างเปล่าเฉยนะครับ มาตรฐานอีหลีว่ะ สี่ก็ยังว่างเปล่านะครับ
อย่าก็ว่าเปล่า
อันที่ห้าก็
นี่คือเก่าแล้วครับ
คือเก่าครับผมว่างเปล่า ก็ไปลุ้นสามอันสุดท้ายครับ บาทนี้ เป็นจั่งใดน้อบาด
มัน โอ้มันจะมีอย่างนี้หว่า ใช่ขึ้นเปล่าวะ
เราไปดูนะครับ อันนี้สิว่างเปล่าบ่ดอกบาน พี่น้องเอ้ย
เออบ่ว่างเว้ย
อันนี้ได้ครับผม โอ้โห
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับผมมาแล้วนะครับ
ออกแล้ว
อันที่หามานครับผม อันที่หา
มึงดีมึงเย็นดี
เดี๋ยวบังเอียนก่อนเนาะ นี่ครับผม เออ สู้คอเลยครับอัน เฮ้ย อย่างนอกอัน เหมือนเสียงยังครับ นี่ครับ
นี่หลังสุดท้ายนะ
โธ่ อันสุดท้ายอยู่ฟังทางนี้ครับ เออ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนาะ
มือใหม่มือใหม่
ถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งฟัง อ่า ทางพุ่นครับผม โอ้ ที่เราใส่ไว้อยู่ข้างถนนเนาะ นี่ครับผม ตัวแรกครับ ไอ้ let's go
ว่าทางนี้มันก็ดีเนาะ
แถวนี้บรรยากาศดีนะครับ มีภูคงภูเขาครับ ว่าหันเพราะว่าอันที่หาถือกันนะครับบ่แม่นครับ อันที่หกครับผม กับดักที่หกครับถือครับ นึกว่าอันที่หาครับ ลืมเบิ่งครับ เดี๋ยวเราพยายามฟังทางทางผลต่อครับทีนี้ แต่ผมมีตัดภาพไปผลเลยนะครับ เพราะว่ามันยางเนี่ยถือว่าไกลเติบอยู่ครับ อ่าครับ บานมาลุ้นฟังทางนี้ครับว่ามันสิได้บ่ อันแรกครับผมบานนี้
เต็มเต็มถัง
เต็มถังครับอันนี้ คิดว่านะ
หัว
โล่งครับผม อันนี้เบาแว่งๆครับ ยุบขึ้น
ตัวเดียว ไม่ว่าได้ตัวเดียวเลย
มันต้องมีอีกอะ
เต็มยังไปเบิ้งมาหน่อย
อืม
ได้อยู่แบบเดียวสิไม่ง่ายอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งฝั่งทางนี้ครับ แยกกันไปนะครับ สองฝั่งนะครับ แยกกัน ในยางมาเบิ่ง นี่ครับ ลุ้นกันเลยบาด ฮึบ โอ้ บ่ได้ครับผม โล่งเลยครับ เอาไปลุ้นฟังทั้งหมดวัน อันนี้โล่ง ผมเคลียร์ต้นไม้กัน ครับ อันกับดักอันที่อยู่ฝั่งทางขอบ อ่า หนองอันนี้มันก็ได้ครับ ได้ตัวน้อยครับ เราท่าเบิ่งครับว่ามันสิน้อยขนาดใด เดี๋ยวให้เขาเจ้าเอามาให้เบิ่ง น้อยขนาดใด
หน่วย
โอ้ น้อยครับ ส่ำนิ้ว นิ้ว นิ้วกลางนี่ครับ
นี่ได้สองตัวแล้ว
อืม
ไป
ใส่ไว้ครับ ทั้งเบิดแปด แปดหรือเก้า เก้า สิบ สิบอันครับ ได้สอง คือว่าบ่ฮอดเป้าเนาะ น่าจะได้ครึ่งครึ่งยังดีอะ
โอ้ยทำเก่าตัวหออย่างนี้เนาะ
โล่งครับอันนี้ ต้อง ต้องใส่กะปูเน่าอะ
ตัวทำวันตัวน้อยๆ
โอเคครับผม เดี๋ยวจั่งใดก็ อ่า ผมก็สิกลับแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้นำนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ